เปลือกต้องบอกแล้ว ว่ามันมีฟองอะไรสักอย่าง
ตีไม้เดียวเองเหรอ
นี่ใครอะครับ น่ารักค่ะน่ารักปลาใหญ่รู้จักไหมวิธีอ่านหมายนะครับ มันนาเงี้ยนาน้ำตื้นเงี้ย ซูมตีฟองกัน เห็นไหมมันจะมีฟองสีขาวๆครับ ปลาเวลาถ้ามันอยู่ตัว มันจะไม่วิ่งไปไหนมันอยู่แบบที่มันเที่ยวแบบว่ายตีฟองขึ้นมา นั่นแหละครับจุดสังเกต ในการตีปลานาน้ำตื้นน้ำแรกเลยนะครับเนี่ย ฝนตกได้มาสองวันนะ เพราะว่าถ้าน้ำมากเนี่ยปลามันจะวิ่งไปทั่วแต่ถ้าวิธีสังเกต คือจะหาฟองขาวๆอย่างเงี้ย มันจะอยู่ตามฟองนะครับ ตามหญ้าอยู่กับที่พวกเนี้ย กลางคืนมันอยู่หากิน ฝากไว้ด้วย เฮ้ยอย่ามายุ่ง บุษบาออรัสครับ
ไงคะกบยางหมูเด้งค่ะ
ออรัสครับ
หมูเด้งค่ะ
สัตว์ทุกหมาย นี่ปลานาสวยๆเลยอ้วนๆ
ไปแม่ไปหาฟองมากฟองมาเร็วเดี๋ยวเผื่อได้ไปตัว
ฟองประกัดเหรอ ฮะ นี่บุษบาออรัส มีตัวมีโดนแน่นอนครับสัตว์ทุกหมายเป่าด้วย